สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจอมแจมพาสวบวันนี้ก็จะมาเสนอเมนู จะกุ้งดองน้ำปลาเด้อกุ้งดองน้ำปลานี่จ้ะ กุ้งดองน้ำปลามันก็จะเป็นแบบว่า อารมณ์แบบเขาเรียกอะไร ละมุนละมุน <laughs> เขาเรียกว่าละมุนละมุนเอ่อน้ำดองมันก็จะเป็นแบบนี้เด้อ แบบนี้เด้อ ตัวกุ้งก็ใสๆเพราะว่าใช้กุ้งสดมากตัวกุ้งก็จะใสๆจะชิมก่อน อืม โอเคเออ ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยอ่ะ คือแบบ บอกเลยอืม มีไอ้ กระเทียมดาเผ็ดดี เนี่ย ตัวกุ้งมันใสๆ มันต้องจิ้มก็อร่อย อืมโคตรโพ แตงโมฟักทอง ก็จะให้อธิบายคำไหน คือแสงมันหายเหรอ <laughs> จักให้อธิบายคำไหนพวกแกเอ้ยมันอร่อยแล้วนี่ ตำ ให้ดู อันนี้เป็นเป็นตำน้ำน้ำมา แต่ว่าได้กินสอง อรรถรส ได้กินสองแบบก็คือกินแบบนี้ปกติถ้าเป็นซีฟู้ดก็ดีแต่วันเนี้ยก็คืออยากกินในน้ำส้มตำ อืม อืม อร่อยจริงอร่อยจริง ยอดเจ้าของแต่บอกแกเอ้ย ทำเองไม่อร่อยจะกี่วางไงเนาะ ซื้อกุ้งมาครึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทร้อยเออร้อยสิบบาท กุ้งไซส์นี้ กุ้งไซส์นี้ สองร้อยยี่สิบซื้อมาครึ่งกิโล อือหือ พวกแกเอ้ยมันแบบ กรึบกรึบกรึบ ไม่มีความคาว คือแบบ อารมณ์แบบกรึบกรึบกรึบอืม อยากจะว่า มันมีความคาว ขนาดเมื่อวานไม่ได้ล้าง โซดา ไม่ได้ เอาแป้งมันคลุกหรืออะไร มาใหม่ๆแกะเลยแกะเสร็จก็เอาหัวตัดหัวออกตัดหัวออกก็เอาหัวน่ะไปชุบแป้งทอดกินไปแล้วเมื่อวานนี่ส่วนตัวน่ะก็มาดอง ทำน้ำดองก่อน ทำน้ำดองเสร็จก็รอให้มันเย็นก็แกะกุ้งแล้วก็ล้างน้ำเปล่าเฉยๆน่ะรีบเมื่อวานเนี่ย ล้างน้ำเปล่าเฉยๆเสร็จแล้วก็ หั่นไอ้ กระเทียม หั่นกระเทียมเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ กับพริกอืม กับพริก เสร็จแล้วก็เอามาเท รวมกันเอากระเทียมมาราด แล้วก็ ไอ เอาน้ำยำเอ้ยไม่ใช่น้ำดอง มาเทราดเสร็จแล้วก็เอาไอ้ ฝาก็ได้เด้อหาฝาไม่เจอเมื่อวานรีบยังวะ หาไอ้เนี่ยนะเอาเอาแผ่นแรปน่ะ มาปิดไว้ปิดไว้เสร็จแล้วฉันก็ไปแช่ในตู้เย็นไว้ หนึ่งวัน เนี่ยเมื่อวานเวลานี่แหละฉันทำแล้วที่นี่ตอนนี้ฉันก็ เอามากิน เลิกงานเสร็จแล้วเสร็จฉันก็มากิน อู้อร่อยจังเลย เจ้าจะกินมดไหมนี่เนี่ยสู้ตายเลยวะเขายังไม่ได้กินกินข้าวเก้าโมงเช้า เบิร์ดวันยังไม่ได้กินข้าว จะแสบท้องไหมคอยดู ถ้ากุ้งสดนะแกเอ้ย ยังไงก็อร่อย วิธีทำน้ำยำก็จะแบบเออน้ำดองอุ้ยติดแต่น้ำยำ วิธีทำน้ำดองก็แค่เอาน้ำเปล่าน้ำปลา เอ่อน้ำตาลนิดหนึ่งน้ำตาลปี๊บเด้อแล้วก็ผงชูรสนิดหนึ่งเด้อขาดไม่ได้ผงนัวอืมใส่นิดหนึ่งแล้วเคี่ยวเคี่ยวแค่ห้านาทีเคี่ยวเคี่ยวไฟอ่อนๆกลางๆพอละลายเบิดเลยดีก็ทิ้งไว้ให้มันแห้งเลยให้มันเย็นทิ้งไว้ให้มันเย็นเสร็จแล้วก็ เย็นเสร็จก็เอามาใส่นี่แหละแกเออ เนี่ยตัวมันจะใส ตัวกุ้งนี่เด้อ นี่ให้ดูไหนตรงไหนตัวกุ้งมันจีใสแนวเลยเด้ อืม กินมันต้องมีน้ำจิ้มก็อร่อย มันจะกรึบกรึบ ถ้าไปซื้อเขา ครึ่งกิโลเป็นนี่ก็จีกล่องไม่สองร้อยเนี่ย ฉันก็อยากทำขายเด็กวะ <laughs> กล่องละสองร้อย เสร็จแล้วกำลังจิติดต่อฟู้ดแพนด้า ทำขายเถอะไป นึกในใจทำขายแท้ๆเลยไปแบบ ไม่อร่อยปะเนี่ยฉันไม่เก็บไปกินคนเดียวหรอกว่ะ <laughs> หารายได้เสริมกลางคืนขายแต่กลางคืน คือดีๆเนาะไหมเก็บอ่ะคือดีเนาะ ฉันว่าดีแท้ๆเลยเพราะว่าเวลาการขั้นตอนการทำมันไม่ยากแค่เราปั่นซีฟู้ดให้เขา แถม ให้แถมซีฟู้ดฉันว่าคือดีทำตังดีอยู่เนาะ อันนี้ อันนี้เอาใส่น้ำปลาร้า อืม ฟิลมันแกะเว้ย อร่อยอร่อย วันนี้เสียดายไปตลาดไม่ไม่มีมะระ คือมันมีแหละ แต่ว่ามันเหี่ยวเว้ยฉันก็ไม่อยากกินของเหี่ยวเนาะฉันก็มาซื้อมา มะระน้อยก็ไม่มีมะระใหญ่ก็เหี่ยวตลาดก็ สรุปเลยไม่ได้มะระ ไม่ได้มะระก็แตงกวา ผักชีไปเรื่อย อ่าผักกาดขาว ผักชี ใบมน บ้านฉันเรียกผักชีใบมนเขาก็เรียกผักชีเฉยๆแล้วเนาะ โคราชบ้านฉันก็เรียกผักชีใบมน เดี๋ยวซดน้ำจะโขกก่อนเดี๋ยว อืม คักแม่งคักแม่งกินแบบนี้ไม่อ้วนหรอกแกไม่ต้องกลัวอ้วน อย่ามาถามฉันเด้อว่ากลัวอ้วนไหมฉันไม่กลัวหรอกถ้ากินอันนี้ถ้ากินอย่างอื่นฉันไม่สู้ถ้ากินแนวนี้ฉันสู้ตาย ส้มตำยำอะไรที่มีปลาร้าเนี่ยก็เอ้ยฉันสู้ตาย เผ็ดตายไม่เอาเรื่องอะไรประมาณนี้ เอาแตงกวาคือดิเบิร์ดเร็วเถอะหรอ มาสามหน่วยเบิร์ดหรอ ตอนแรกก็ว่าจะใส่ เสร็จแล้วก็ ที่นี่ก็ขี้ข้าน <laughs> ขี้ข้านเด็กแก ขี้ข้านก็เลยไม่ใส่ อันนี้ถ้ากินไม่หมดก็เก็บไว้ใส่ตู้เย็นได้อีก อยู่ได้หลายวัน หยวดหนาหยวดตาเนาะ <laughs> พวกแกอย่าด่าเด้อ อย่าด่าฉันเด้อฉันขอร้อง <laughs> แล้วอีหานี่กินล่อหนากูอ่ะ อย่าด่าฉันเด้อด่าฉันก็ไม่ได้ยินดอก ไอ้ที่ฉันทำนี่ไม่ใช่อะไรแกเอ้ย ฉันไปกินซื้อเขากินมันแพง ทำกินเองสบายใจ กระเทียมดองก็อร่อย โอ้ยสดเจ้าโคกก่อนเด้อ อืม สดเจ้าโคกก่อนเด้อ ตายตายตาย โอ้ยอย่าหาทำเด้อแกเอ้ย อย่าหาทำเด้อพวกแกสดโหกเลยสำลักเลยเด้ออย่าหาทำคือฉันเด้อ ยังวะ <laughs> อย่าหาทำบอกเขาวะยังวะ ตายไม่รู้ตัวเลยสำลัก ยังวะ อย่าหาทำแบบเพลงนี้ฟังตั้งนานมึงเพลงหาอะไรมึงวะวะ ยังวะอย่าหาทำวะ ยังวะคือแซ่บแท้ สามีบอกว่า กุ้งนิดเดียว กินผักเป็นกะละมังวะ เขาแซว มันหวานก็อะไรวะ ตอนปรุงมันคือไม่หวานวะแช่ไปหนึ่งคืนแล้วมันคือหวานวะน้ำอะไรมันออกวะ คือกินไม่หมดหรอวะ เดี๋ยวเอาจาก อันนี้ไปลองไปแช่ ตัวใสใสเลย ว่าเออแม่มึง ใสใสเลย แล้วก็ไปแช่นี่เนี่ย เอาน้ำปลาร้าราดเขาด้วย เอาน้ำปลาร้าราดเขาทั่ว อีกอันหนึ่งเอานอนไปก่อนเอามันแช่โปร <laughs> เออเอามันแช่น้ำไปก่อนเดี๋ยวกิน เก็บไปก่อน หาน้ำไม่เจอ เพชรแล้วบัดนี้ เพชรแล้วบัดนี้โอ้ย คือจีแซ่บ พอแกลองทำกินเด้อมันไม่ได้ยากเย็น ทำกินกับครอบครัวพาลูกทำลูกฉันยังชอบเด้เนี่ย ทำพาลูกทำ สอนเขาทำ มันไม่ได้ยากแกะกุ้ง สอนวิธีแกะกุ้งให้ลูกแกะยังไงกินเป็นก็ต้องแกะเป็น สอนลูก แล้วก็ แต่เด็กน้อยให้กินยาหลายไม่ดีเด้อของดิบ คนใหญ่ก็คือกัน กินของดิบ เยอะๆไม่ดี อย่าเอาเป็นอย่างอย่างแต่ฉันชอบ <laughs> เวลากินเอทำแบบนี้แล้วก็กินกับครอบครัวแกวะ มันคือจะมีความสุขเลยเนาะช่วยกันทำช่วยกันกินเนาะฉันว่า คือจะดีวะเอ่อเป็นการ เติมความสัมพันธ์ให้ครอบครัว สามีฉันเขาไม่กินกุ้งเขาแพ้กุ้ง เขาไม่กินปลาร้าเพราะเขาไม่ชอบเขาว่ามันคันคอตอนเด็กหน่อยเขาว่ากินได้ใหญ่ขึ้นคือกระแดะ เขาว่ามันคันคอเขาก็ไม่กิน ใช้ฉันใช้ชีวิตยังไงทีนี้ ฉันใช้ชีวิตยังไงที่นี่ เพราะว่าฉันคนชอบกินปลาร้าสามีฉันไม่ชอบกินปลาร้า คุณคุณสาฉันเขาไม่ชอบกินอะไรไอ้ของสดของดิบของอะไรนี่เขาก็ไม่กินกุ้งเขาก็แพ้ แกว่าฉันจะอยู่ยังไง ฉันทำกับข้าวฉันก็ต้องทำแบ่งเขา คือทำแยกไม่ใช่ทำแบ่งหรอกทำที่เขากินได้อันหนึ่งทำที่ฉันชอบอันหนึ่ง แต่วันไหนที่ ไม่สะดวกหรือว่าขี้คร้านก็ทำอันที่เขากินได้ ทำอะไรที่เขากินได้แล้วเราก็กินได้ เพราะเรากินได้ทุกอย่างเราไม่เลือก เรากินได้เบิดขอให้เป็นของกินไม่กินแต่หมากับแมว กิ้งกือคางคกอะไรประมาณนี้ ไม่กินแต่คางคกเคยกินเด้อเด็กน้อยน่ะ เอ้บ้านอดอยากเนาะบ้านยากจนเขาทำเขาขัวโหขัวเสร็จเขาก็เอาใส่ตู้กับข้าวไว้กินแล้วอร่อยโจโจ พอเขามาบอกทีหลังคางคกเอออร่อยดีเนาะว่ะ <laughs> อร่อยดีเนาะเดี๋ยวว่ะ ตั้งนั้นก็ลูกก็ระวังไม่กินอีก ของแปลก ก็ไม่กิน แต่ของแบบนี้ชอบ การที่นี่ใช้ชีวิตอยู่กัน สามีภรรยา ผัวเมีย ฉันก็ต้องดูแลเขาอย่างดี เพราะเขาก็ดูแลเราดีเราก็ต้องดูเขาเขาดี อาหารการกินอันไหนเขากินได้เขาชอบก็ทำให้เขากิน อันไหนเราชอบเราก็ทำกินของเรา เพราะฉะนั้นวงเขาวงเขาวงเดียวกัน แต่มีอาหารที่เธอชอบอาหารที่ฉันชอบ แล้วเราก็เลยแบบใช้ชีวิตกันได้อยู่อย่างมีความสุข เธอครึ่งฉันครึ่ง แบ่งปันกัน เธอครึ่งฉันครึ่ง ทำอะไรก็ได้มันลงตัว ระหว่างสามีกับภรรยา มีคนถามฉันเดี๋ยวว่า เคยทะเลาะกันไหมวะ เคยทะเลาะกันไหม ฉันจะบอกยังไง มันก็มีแหละลิ้นกับฟันเนาะ ปัญหาบางทีมันคุยกันไม่ลงตัวแต่ฉันไม่ด่ากัน ฉันจะคุยกันก็เชิงทะเลาะบ้างไม่ทะเลาะบ้าง แต่ว่า ฉันไม่ลงไม้ลงมือกัน ฉันไม่ด่ากัน อันไหนไม่พอใจก็หยุด เดินหนีต่างคนต่างไป เดี๋ยวถึงเวลามาคุยกันใหม่ อารมณ์ดีๆก็มาคุยกันใหม่ คุยกันด้วยเหตุด้วยผลทบทวนเรื่องราวที่ว่าทะเลาะกันไป เออมันเกิดขึ้นเพราะอะไร ฉันผิดไหมแกผิดไหม ถ้าฉันผิดฉันก็ปรับปรุงตัว ถ้าแกผิดผิดแกก็พับปรับปรุงตัว แค่นี้เด็กมันก็ถึงอยู่กันได้ ระยะเวลาการแต่งงานมาสิบเอ็ด สิบเอ็ดปี สิบสองปี ก็อยู่ด้วยกันดา โอ้ยตลกไหมแก อยู่ด้วยกันก่อนแต่งปีหนึ่ง อยู่กันปีหนึ่งก็ค่อยแต่ง มันก็เลยแต่งงานสิบเอ็ดปีแต่อยู่ด้วยกันสิบสองปี ก็ประมาณนั้น อืม มันมันใช้ชีวิตอยู่ด้วยความเข้าใจ มันมีบางเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน แต่มันก็ต้องหาวิธีปรับหาวิธีจูนเข้าหากัน เพราะ มลภาวะ หรือสิ่งต่างๆ ไม่แต่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราก่อขึ้นหรือสิ่งรอบข้างอะไรหลายอย่างมันมันเป็นพิษหลายๆอย่างมันเป็นพิษเป็นพิษต่อครอบครัวของเราทำยังไงก็ได้จะไม่ให้มลพิษเหล่านั้นมันแทรกซึมเข้าครอบครัวของเราเราก็ต้องทำภูมิต้านทานของครอบครัวของเราให้แข็งแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานเรื่อง ปัญหาอะไรต่างๆเราต้องจูนกันเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันครอบครัวให้แข็งแรง ถามว่าอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นก็ต้องทำมาหากินต้องทำเอา มันก็มีบ้างชีวิตคนเราที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ลุ่มๆดอนๆขาขึ้นมีขาลงมีแต่เราจะก้าวผ่านมันไปได้ไหมถามว่าชีวิตตอนนี้ก็ไม่ได้เรียบหรูไม่ได้สวยงามอะไรมากมายแต่ว่ากำลังพยายามที่จะ ปรับปรุงและแก้ไขให้มันดีขึ้น เป็นสิ่งที่เอ่อ เป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกคนทำเกิดมาต้องมีเป้าหมายนะคะทุกคนเกิดมาต้องมีเป้าหมายแต่จะบรรลุล่วงไปได้ทุกอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่จะต้องตั้งใจตั้งใจตั้งใจทำนะคะคนเรามีมากกว่าหนึ่งเป้าหมายค่อยๆทำให้มันผ่านไปทีละสเต็ปสเต็ปเป้าหมายที่หนึ่งผ่านไปแล้วก็ต้องมีเป้าหมายที่สองความท้าทายเพราะเกิดมาเป็นมนุษย์หนึ่งครั้ง มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือน พี่โรเบิร์ตพูดถึงเขาสักนิดเนาะที่เขาเสียไปแล้ว ชีวิตเขาก็ไม่ได้หรูแต่วันหนึ่งเขาปรับปรุงตัว จนมาเป็นตลกที่มากมายด้วยความสามารถวันเนี้ยเขาจากไปเขาก็ยังมีคนคิดถึงเขามากมาย มีคน กล่าวถึงเขามากมายมีเพื่อนพ้องที่รักเขา ทำ สิ่งดีๆให้เขาจนวินาทีสุดท้ายก่อนเขาจากโลกนี้ไปแม้กระทั่ง เรื่องราวดีๆบนเวทีเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนพี่น้องที่เขามาพูดกันถึงเราก็อยากเป็นหนึ่งคนคนนั่นที่ วันที่เราจากไป ยังมีคำกล่าวขานถึงเราในเรื่องราวดีๆเรายังสร้างประโยชน์แก่คนอื่นเขาอันเนี้ยก็อยากอยาก คุยอยากทำอยากอ่ามีจุดจุดนั้นนะคะวันนี้โอ้ยมาเป็นเรื่องราวมีสาระแต่จริงๆแล้ว คลิปคลิปนี้ก็สร้างเพื่อความสุขของหลายๆคนนะ หลายๆคนมีความสุขด้วยการกินหลายๆคนมีความสุขด้วยการฟังเพลงหลายๆคนมีความสุขด้วยการ ไปเที่ยวพักผ่อนทะเลภูเขาน้ำตกดูหมอกชมนกชมไม้ นะคะ หลายๆคนก็มีความสุขในแบบของตัวเองบางคนไม่ชอบไปไหนนอนอยู่ในห้องเปิดแอร์ฟังเพลงอยู่กับ YouTube อยู่กับเสียงเพลงทีวีอะไรก็ว่าไป เลือกนะคะ เลือกทำเลือกปฏิบัติในสิ่งที่ตัวเองชอบและไม่เดือดร้อนผู้อื่น นะคะมันจะเป็นเรื่องที่แบบดีมากๆ ทุกวันนี้ สังคมมันอยู่ยาก แต่เราจะทำยังไงให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เปลี่ยนใครไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนตัวเอง ทำอย่างไรให้เรามีความสุขทำเลยค่ะ แต่อย่าให้เดือดร้อนผู้อื่น ฝากกันไว้นะจ๊ะ อ่ะ ไม่หมดดอกพวกแกเอ้ย เอา เดี๋ยวมากินใหม่ มา มา เดี๋ยวกินให้ดูอีกสักตัว พูดพร่ำอย่าร่ำไร ภาษาโคราชเป็นภาษาที่ไพเราะ ฟังกันหน่อยเด้อใครไม่เคยฟัง หลายคนอาจจะฟังเคยฟังแต่ ภาษาโคเออภาษา อีสานบ่อยๆแต่เสน่ห์ของภาษาโคราชก็น่าฟังคือกัน อันนี้เป็นตัวที่แช่ไว้แต่แรกเลยแกเอ้ยแช่ไว้นานละเดี๋ยวชิมก่อน อืม มันยังคงความกรุบกรุบกรุบเหมือนเดิม อ่านไม่แองสุดยอด สวัสดีค่ะ ไปก่อนขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับผู้ดูแล้วก็มีความสุข <coughs> ในการรับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ